ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุงหนุ่ยอะคูสติก้านะครับ ลุงหนุ่ยก็หายไป 3 วันนะครับเพื่อนๆ กลับบ้านที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เพิ่งกลับมาเมื่อวานเย็นๆ วันนี้ก็นำเพลงของพี่เต๋อเรวัตพุทธินันท์นะมาฝากกันนะครับ ชื่อเพลงเจ้าสาวที่กลัวฝนนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่โด่งดังนะในปี ยุคปี 80 นะครับเพื่อนๆ พี่เต๋อเรวัตพุทธินันท์นะฮะ เจ้าสาวที่กลัวฝน เพลงนี้คอร์ด intro อยู่ในคีย์ C sharp minor มีคอร์ด C sharp minor G sharp minor C sharp minor G sharp minor C sharp minor แล้วก็ B ให้เราเล่น intro อย่างนี้ <coughs> มันขึ้น C sharp minor ก็จริง แต่ให้เพื่อนจับฟอร์ม G sharp minor ก่อนนะครับ ให้จับ G sharp minor เส้นเล่นเส้นที่ 3 นะครับ เส้น 3 ช่อง 3 ช่อง 4 แล้วก็ 6 ครับ ให้เดินจังหวะลักษณะนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เดินจังหวะลักษณะนี้ ดูใหม่นะครับ เหตุใดพอความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล เหตุใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครร้อมกอบตัวเอง ตั้งข้อแม้นรักเสียมากมา จะมีชายใดเป็นได้ดัง เช่นกฎเกณฑ์เธอวางไว้ใครบ้าง จะมีทางเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเอง ใจเธอเองคิดกลัวทุกอย่าง ครั้งเธอเต็มใจแต่กลัว เปรียบเธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำ ฝนพรำเธอเปียกปอนไป หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำ อย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้น เย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน ท้องฟ้าใสยามฝนซา เปียกปอนกันมากับแห้งไป ความรักนั้นต้องมั่นใจ ฝากใจให้รักชักนำ ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการเล่น เพลงเจ้าสาวที่กลัวฝนนะครับ การตีคอร์ดตีจังหวะตีได้หลากหลายวิธีนะครับเพื่อนๆ เราจะตีแบบตบเกี่ยวก็ได้นะครับ หรือตีแบบที่ผมเพิ่งเล่นไป หรือเอามันมาผสมกันได้หมดนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องไปลองทำดนตรีดูนะครับ ว่าจะตีแบบไหน แล้วพอเปลี่ยนท่อนก็เปลี่ยนการตีรูปแบบการตีเข้าไปนะครับ <coughs> บางทีตีลักษณะเดียวมันอาจจะน่าเบื่อนะครับ ไม่ดึงดูดเพื่อนๆก็ เปลี่ยนการตีเข้าไปใหม่ บางช่วงบางตอนนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะตีแบบจังหวะตบเกี่ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ เหตุใดพอความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล เหตุอันใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครล้อมกรอบตัวเอง ตั้งข้อแม้นรักเสียมากมาย จะมีชายใดเป็นได้ดัง กฎเกณฑ์เธอวางไว้ใครบ้างจะมีทางเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเอง ใจเธอเองคิดกลัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่กลัว เปรียบเธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำกลัวฝนทำเธอเปียกปอนไป หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำ ทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำ อย่ามัวทำตามความคิดเดิม ลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน ท้องฟ้าใสยามฝนซา เปียกปอนกันมากับแห้งไป ความรักนั้นต้องมั่นใจ ฝากใจให้รักชักนำ แบบนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆหรือจะเล่นแยกแต่ละท่อนตีคนละแบบก็ได้ครับเพื่อนๆแล้วแต่ว่าแบบไหนฟังแล้วมัน work นะครับ <coughs> แต่พี่เต๋อเขาก็จะตีอีกแบบหนึ่งนะครับ ตีแบบ simple ง่ายๆ ใดพอความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล เหตุใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครล้อมขอบตัวเอง ตั้งข้อแม้นรักเสียมากมาย จะมีชายใดเป็นได้ดัง ฉันกฎเกณฑ์เธอวางไว้ใครบ้างจะมีทางเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ยายจึงต้องหลอกตัวเอง ใจเธอเองคิดกลัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่ลวง เปรียบเธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำฝนทำเธอเปียกปอนไป ตีได้หลากหลายวิธีนะครับเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆชอบ ตีแบบไหนเราฟังดูแล้วมันแซ่บมัน ก็ <laughs> เลือกเอาอันนั้นนะครับ <coughs> ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะครับตีจังหวะแค่มันลง ตีแล้วมันลงพร้อมกลองพร้อมเบสนะครับมันก็มีแค่นั้น จะตีแบบไหนก็ได้นะครับ <coughs> ก็ การ intro นะเพื่อนๆทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเราเล่นกีตาร์คนเดียวมันก็ทำได้เท่านี้นะครับ <laughs> กระท่อนกระแท่น แต่ก็พอที่จะ ใช้ได้นะครับภาพรวม คอร์ด intro มี C sharp minor G sharp minor เล่นอยู่ช่อง 4 C sharp minor G sharp minor C sharp G C sharp minor แล้วลงที่ B นะครับแต่ให้เราตั้งลำที่ G sharp minor เล่นสาย 3 ช่อง 4 กับ 6 นะครับ แล้วก็ลง C sharp minor เลย ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆเดินจังหวะให้มัน เหมือนกับว่าเราจะสโลว์ในคอร์ดมันนะครับเดินจังหวะลักษณะนั้นนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ชอบเพลงในยุคปี 80 นะครับก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ลองฝึกเล่นกันดูนะครับสวัสดีครับ